เอาแล้วก็ทุกท่านด้วยค่ะที่เราช่องแกนเล่นเกมแล้วก็อิมเกมเมอร์ศูนย์แปดสามแปดนี่ผมมาเล่น Euro Truck Simulator สองกับอิมเช่นเคยนะ นะ แล้วก็อยู่กับบริษัท GUY UNDER อิมทรานสปอร์ตจำกัดมหาชนอะไรไม่รู้เต็มไปหมด แล้วก็มาเริ่มงานกันเลย เอาล่ะวันนี้ก็มาเริ่มงานกันแล้วนะ
หูอย่างแรง
มารับงานของ อาร์ ที Lock อาร์ ที Lock
ใช่รถไฟฟ้า
ฮะ
เริ่มต้นนำทาง
อาร์ ที
ใช่รถไฟฟ้ามันไม่มีเสียงเลยอย่างแรงอ่ะ
ห้องของเรามีเสียงอ่ะ
ก็อันนั้นเป็นรถเครื่องยนต์ไงเรารถไฟฟ้า
เกมแย่
ผิดทางผิดทางผิดทางถอยไปก่อนเราออกข้างหลัง
ก็ว่าอยู่แปลกๆ เฮ้ย อย่ามาทางนี้
เราจะปัดตูดไง
ปั๊บว่าเล่นไม่เก่งนะเอ้ยเอาอิ่มแล้วนะ
ไปออกได้
มาพี่ชมเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
ใช่แล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น
<laughs>
เออเดี๋ยวนะไปอันนู้นไม่ใช่เหรอ
อ๋อเรียวนี่งั้นขอไปก่อน
เดี๋ยวนะอ่ะมันต้องอันนี้อันนั้นหรืออันไหนอ่ะ
อันเนี้ยอันเนี้ย
อันนี้ใช่ปะ
ใช่ใช่
อ๋อ
เฮ้ย
โอเคโอเคโอเคต้องไปทางนู้น
อิ่มรถเราอย่างเก่าอ่ะไม่มีไม่มีแบบให้ดูใน
เตรียมเลี้ยวขวา
โอ
รถอ่ะ
้เออขอโทษครับ
ไปทางไหนเนี่ย
เราต้องเออลืมไปว่าเดี๋ยวทางนู้น
<laughs> อิ่มรถเราอย่างเก่าเลยอ่ะ
จริงเหรอ
เออ
เลี้ยวขวา
ไม่มีแบบให้ดูด้วยอ่ะ
รถไฟ รถไกลเก่ารถเราวิ่งไม่ออกเอาดิ
อันนี้ก็ผมก็ได้ใส่มอดไทยนาวิเกชันมาด้วยนะ รถเองมีแมปปะอิม
What ฮะ
รถเองมีแมปในรถปะ
มีอะไรนะ
เตรียมเลี้ยวขวา
มีแมปในรถปะ
หมุดอะไรวะน่ะไม่เห็นมีเลย
แผนที่อ่ะ จี พี เอส อ่ะ
ไม่มี
มันก็ไม่มี
ไม่มี
เลี้ยวขวา
ต้องเร่งเครื่องพี่ผม อันนี้คืออิมอิมอิมปรับให้ไม่มีพวก traffic นะ มันจะได้เล่นง่ายขึ้น
ใช่ใช่ ไม่จะได้ไม่รกจะได้ไม่รู้ว่าใครจะไม่สับสนไง
ใช่
โอ้กายปีฟุตบาท
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ไปกินข้าว
เกมชมมาต่อ อันนี้ก็ให้อิมนำไปก่อนนะ
ตามมาเลยตามมา เราต้องเอ่อชิดมาทางนี้นะฮะ
โหรถ
ไม่ชอบเลยรถไฟฟ้าเหยียบไม่ออก
อิมดูดิ แทบไม่ขึ้นเลยอะ
ไปเหยียบอืด
ชิดซ้าย จากนั้นเลี้ยวซ้าย
อันนี้ไม่ต้องกลัวไม่ชมเราผ่าไปได้เลย
เลี้ยวซ้าย
เฮ้ยเลี้ยวซ้ายไหนเนี่ยเนี่ยก็จะเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะ
ถ้าแบตหมดจะชาร์จตรงไหนสมมติ
ไม่รู้
เออแปลก
ของเองมันไม่ใช่น้ำมันใช่ปะ
ไม่ไม่แบตหมด
ของของเราเป็นน้ำมันเลย
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ไฟฟ้า
<laughs>
ของของเอ็มไม่ได้ไว้ใช่ไหมไม่ใช่แบตหมดคืออะไรวะ
งานนี้ใกล้ๆนะร้อยกว่าโล
ถึงเก้าสิบเก้าโล
อ๋อฮะ
กายบอก <laughs> ไม่ต่างกันมากหรือเปล่า
อืม
ตามทันไหม
ไม่ทันหรอกอาจจะทันนะก็ทันละเราต้องขับตามกฎจราจรนะเขาบอกให้ห้าสิบผมเหยียบเจ็ดสิบ
เมื่อกี้ผมเหยียบมาล่อเกือบร้อยฮะ
เอ้ยไฟเขียวพอดีนะ
วิ่งตรงต่อไป
ผมเหยียบแบบเกือบเต็มที่อ่ะกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่รู้พอดีเราตาบอด
เอ้า
ตาบอดปิดไปเลย
กำลังค้นหาเส้นทางใหม่
มาผิดทาง
เอ้ยปิดแล้วจะไปถูกได้ไง
เตรียมเลี้ยวขวา
มาผิดทางนิดเดียวไม่เป็นไร
เลี้ยวขวา
เอ้พี่ชมเห็นภาพมันกระพริบอย่างนั้นอาจจะเป็นเพราะรีเชดนะ
มีเฉดด้วยเหรอ
อือฮึ
วิ่งตรงต่อไป
เราไม่เราไม่ลงเราใช้เกม original นี่แหละ
ก็จะดูนะว่ามันเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะที่
สวยดี
เอช ดี อาร์ มั้งผู้ชมไม่ไม่เกี่ยวบางคนเนี่ยที่ลงรีเชดแล้วลงไม่ได้เนี่ยก็จะสงสัยทำไมมันมันมีเมนูให้นิดเดียวก็ต้องคำตอบก็คือต้องลงรีเชดเวอร์ชันเก่า
ใช่สามจุดสี่หนึ่งอ่ะใช่ปะเออสามจุดอะไรนะ
สี่สี่จุดเก้าหนึ่ง
เออสามจุดสี่เก้าหนึ่งเออสี่จุดเก้าหนึ่งดิเออ
อืม
ชิดขวา จากนั้นชิดขวา
มันก็มันก็แรงอะนะแต่รอบปลายมันไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะรถไฟฟ้า
ชิดขวาจากนั้นชิดขวาเราไม่เห็นเองในแมปเลยอ่ะเองไปไกลเลย
มันมาไกลแล้วโอ้ยยกยกล้อข้าง
เราต้องขับตามกฎจราจรไงมีไฟแดงก็ต้องหยุด
แต่เรายังไม่เจอไฟแดงเลยอะจริงๆอ่ะเรายิงยาว
ชิดขวา จากนั้นใช้ทางออกด้านขวา
เลี้ยวขวาตรงนี้ผู้ชมเอ้ยผมจะเปิดทำไมเนี่ย
ขับถึงร้อยอย่างเนี่ยที่ขับมา
หกสิบอยู่ตอนเนี้ย
ถ้าจะร้อยยี่สิบไปเนี่ยทางด่วนถึงแม้มันขับแค่แปดสิบไปช่างเถอะ
ต้องทำตามอิมนะผู้ชม
ทำตามกฎจราจรที่ตั้งขึ้นมาเอง
ใช่
ว่าเราคือบริษัทมหาอำนาจที่สุดในประเทศนี้ในโลกนี้
ใช่
ไม่มีใครควบคุมการขับรถของพวกเราได้
ถ้าใครจะมาใช้อำนาจพวกเราก็ฆ่าทิ้งอ่ะ เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวโดนแบนเดี๋ยวช่องบิน
ก็ขับไปเรื่อยๆผู้ชม เป็นงานแรกก็ไม่ไกลไม่ไกลนะ
ชิดขวา
มันมีอยู่รอบหนึ่งผู้ชมคือจะไป จากอังกฤษไปสวิตอ่ะยี่สิบชั่วโมง
สวิตช์อะไรครับ สวิตช์ไฟ
เออ อิมเราเจอโพสต์หนึ่งอ่ะเขาพูดว่าเดี๋ยวพ่อเก็บพ่อมีเงินเหลืออยู่นิดนึงพ่อเก็บเงินไว้ที่สวิตนะ สวิตอะไรสวิตไฟ อืมลืมบอกกันที่จะไปสวิตอ่ะคือ มันหนักเกินไปไม่ได้
อ๋อเหรอ
แล้วก็สำนักงานใหญ่ของพวกเราตั้งอยู่ที่ลูเซมเบิร์กนะ
ใช่ใช่เราตั้งอยู่ที่ลูเซมเบิร์ก ใน อาร์ ที Lock บริษัทอะไรนะ อาร์ ที Lock
ไม่รู้ โหอย่างไกลเลย มัสเซลดอฟนะ
อีกอีกสิบห้านาที
โอ้ย
แรงอยู่แรงอยู่เอาเรื่อง
ชิดซ้าย
รถผมนี่เก่าของเก่าของเก่ามากๆเลยอะ คนสมัยก่อนเขาไปส่ง
เกิดเราวิ่งไกล
อิมแล้วคนสมัยก่อนเขาไปส่งกันได้ไงอะ
ๆอะไรไปส่งอะไรกัน
ก็คนสมัยก่อนที่ยังไม่มี จี พี เอส อะเขาส่งกันยังไงอะ
เราก็ไม่รู้เหมือนกันอะ
อ๋อฮะ
แต่เราก็อย่าอย่าไปคิดถึงสมัยก่อนเราคิดถึงสมัยนี้เรามีแล้ว
ใช่ เออยังไง frame rate จับและห้าสิบสี่ห้าสิบห้า เปิดเฉดเอ้ยเปิด ReShade ด้วยเหรอมั้ง ถ้าปิด ReShade อะเรื่องก่อนนี้ประมาณสิบสี่สี่หมื่นห้าพันล้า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 นเท่า
อันนี้พูดจริงจริงๆนะเฉยๆจริงสเปคมาก
ชิดขวา จากนั้นใช้ทางออกด้านขวา
อันนี้เล่นเกมนี้ไม่เคยเบื่อ
ใช้ทางออกด้านขวา
แล้วเข้าเมืองรถความเร็วเหลือห้าสิบฮะ โอ้
ฮะ
ไฟแดง เดี๋ยวทางนี้นะ สวัสดีครับ กายอยู่ไหนล่ะ
ใกล้ถึงแล้วตอนนี้ มันไม่อยู่เยอรมันใช่ไหม
แต่เราไม่เห็นกายใน เราเราเราไม่เห็นกายในแมปเลย
เพิ่งถึงดัสเซลดอฟเองกำลังจะเข้าเมืองแล้ว
เราถึงกันเนี่ย แต่ก็ไม่ถึงกับแปลกนะขนาดนั้น
ใช่
อ้าวสวัสดีครับ Security Check ครับมีอีกมีอีกคันหนึ่ง
อันนี้ยังขับไม่ถึงร้อยเลย
มีอีกมีอีกคันหนึ่งตามมาครับ
อ้าวแล้วอีกคันหนึ่งอยู่ไหน
อีกอีกประมาณสามพันล้านชาติฮะโอ้ยเลย อุ้ย เฮียเลือกแบบยากสุดเลย เพราะบริษัทเราชื่อบรรลัยทรานสปอร์ตแล้วก็จอดให้จอดยังไงให้บรรลัย
อือฮึ
เดี๋ยวนะให้มัน ขอไปทางนู้นก่อนให้มันมีพื้นที่นะครับผมผมจอดไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ ทำไมรถไฟฟ้ามันพุ่งอยู่จังเนี่ย
แล้วรู้แล้วทำไมเราถึงได้รถเก่า
ทำไม
เพราะว่าเราเลเวลหนึ่งหรือเปล่า
แล้วก็เลเวลหนึ่ง
ชิดซ้าย
แล้วรับงานรับงานไม่ดีด้วยไง
แต่นี่งานดีสุดแล้วนะ
เหรอ
ใช่ คุ้มที่สุดไม่ไม่ได้แพงสุดแต่คุ้มที่สุด
อันนี้ได้เท่าไหร่
พันกว่าบาท
พันกว่าบาท
พันกว่าบาทยูโรสิเออ
อืม
แต่เยอะอยู่นะ
ได้เยอะแหละสามหมื่นวิ่งแค่ชั่วโมงเดียวเอง
ชิดขวา จากนั้นใช้ทางออกด้านขวา
ไม่ตรงเลยนะขอเดินหน้าก่อน
ใช้ทางออกด้านขวา ชิดขวา
นี่ตรงตรงเป๊ะ
อืม พอใกล้จะเข้าแล้วก็นี้ก็ต้องวิ่งนะ
ๆเราต้องถ่ายรูปก่อนนะฮะ
เลี้ยวหน่อย
ชิดขวา จากนั้นเลี้ยวขวา
ชิดขวาจากนั้นเลี้ยวขวา
โอเค
เลี้ยวขวา
เป็นอันเสร็จพิธี ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเลยเหรอ
ฮะ
ชิดซ้าย จากนั้นเลี้ยวซ้าย
เขาจะไปแค่นี้ฮะสำหรับเอ่อเกม
เฮ้ย อ๋อ
เลี้ยวซ้าย
เอ่อเกมอะไรนะ Euro Truck Simulator สองพันยี่สิบเอ้ยไม่ใช่ Euro Truck Simulator สองนะฮะ เราจะเจอกันชมใน อี พี สองนะฮะสวัสดีฮะ
ผมยังไม่ถึงเลย โอเค ไฟเขียวแล้ว
กินข้าวแป๊บ
เตรียมเลี้ยวขวา
เตรียมเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
นี่ฮะเข้าเมืองแล้ว
เตรียมเลี้ยวซ้าย
ก็เตรียมเลี้ยวซ้ายผู้ชม
เลี้ยวซ้าย
มาครับคนที่สอง ยังเล่นไม่ค่อยเก่งมากนะ Security check
เลี้ยวซ้าย ที่นี่คือจุดหมายของคุณ
อ้าว เอาสิบห้า เอ็กซ์ พี พอแล้วผู้ชม อืม อ้าว ต้องเข้าไปให้หมด มันยากจังปกติมันไม่ยากนะ มันไอ้ล้ออันนี้ไม่ยอมเข้าคุณผู้ชม ถอยมาใหม่ดีกว่า เฮ้ย นิดนึง นี่ชน อื้อหือเกือบ เฮ้ย